คุณดาวเรืองค่ะ จากจังหวัดตากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยายายอ่ะเขาติดตียายอ่ะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
อืม
ตั้งแต่พศห้าเจ็ดแล้วแล้วเขาไม่เคยมาคุยมาอะไรเลยแล้วจังแล้วยายก็ไปที่เออ
ครับ เขายืมตังยายไปแล้วเขามีสัญญากู้ยืมกันไหมยาย
มีจ้าทำยายายทำผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็มาทำไม่ให้ทำที่บ้านนี่เอง
อืมทำสัญญาเรียบร้อยแล้วก็ไม่จ่ายเงินเลย
เออก็ อ่า แต่ว่าสัญญาไม่ได้ปิดแตมนั่นเองจ้า
คิดดอกเบี้ยกันไหมยาย คิดดอกเบี้ยกันไหม
ก็ผู้ใหญ่เอออ่าผู้ใหญ่เขาเขียนไอ้ร้องไอ้ผู้ช่วยผู้ใหญ่เขาเขียนเขียนว่าดอกเบี้ยตามกฎหมายอะค่ะ
อ่าตามกฎหมายก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วไม่ชำระหนี้ให้ยายเลยตั้งแต่ปีห้าเจ็ดใช่ไหม
ไม่รู้ว่า ค่ะ ค่ะไม่เคยมาหามาหลายแล้วแล้วคนกู้เขาก็หนีไปแล้วเหลือแต่คนค้ำเมียเขา
อ๋อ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 เอากับคนค้ำนั่นแหละเอากับเมียเขานั่นแหละทีเนี้ย
นั่นนี่นี่ยายก็ไม่รู้จะทำไงเพราะตัวเองอ่ะ
ผัวกู้เมียค้ำก็ฟ้องทั้งคนกู้คนค้ำใช่ครับคุณยายอาจจะต้องฟ้องแล้วละครับคุณยาย
ค่ะ แต่ทีนี้ยายไม่รู้จะทำไงก่อนไงคือว่า
อืม
ลองถามผู้ใหญ่ดูผู้ใหญ่เขาว่าบ้านเขามีบ้านอยู่เขาก็เอาไป จำอะไรจำนองธนาคารอะไรเงี้ย เขาจะไม่
อ๋อไม่เป็นไรคุณยายคุณยายฟังผมนะยายฟังผมนะครับยาย
ค่ะ
ต่อให้บ้านเขาติดจำนองธนาคารยายก็ฟ้องยึดได้ครับยายครับยึดมาได้ปั๊บแต่ว่าเนื่องจากบ้านติดจำนองธนาคารเอาเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดชำระหนี้ธนาคารไปก่อนเพราะว่าเขาได้สิทธิ์ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
กรณีบุริมสิทธิ์เขาได้สิทธิ์ก่อนเพราะหนี้ติดจำนองเหลือเท่าไหร่มาชำระหนี้ให้ยายแสนสองหมื่นห้าพันบาทไม่เหลือฟ้องฟรีครับชำระหนี้ธนาคารอย่างเดียวเพราะไม่ได้เงินเหลืออืมแต่ว่าต้องฟ้องล่ะครับคุณยายครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วแล้วแล้วฟ้องเราเรา ยายก็ต้องไปหาทนายใช่ไหม
อาทนายความช่วยฟ้องซึ่งไม่ยุ่งยากเลยยายเพราะมันมูลหนี้ไม่เกินสามแสนฟ้องศาลแขวงอยู่จังหวัดตราดตราดไม่ใช่ตากเนาะตราดเนาะยายเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตราดตราด
อืม จังหวัดตราดไปฟ้องศาลแขวงจังหวัดตราดนะครับเป็นคดีมโนสาเร่เล็กๆน้อยๆไม่ยุ่งยากฟ้องทีเดียวจบได้เลยถ้าเขาไม่มาขึ้นศาลหรือขึ้นศาลก็ไกล่เกลี่ยพิพากษาตามยอมนะครับคุณยาย
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมแล้วคุณยายมีเงินมีทองทรัพย์สินมากมายขนาดไหนเนี่ยมีกี่ล้านอ่ะ
แต่ยาย โอ้ยายจะมีอะไรที่นั่นนะเวลานี้เขากินเงินคนพิการก็เงินคนแก่อยู่
โอ
ยายเจ็ดสิบกว่าแล้ว
้ อืมนี่ผมถามไม่ได้ความก่อนนะครับถ้าลำบากยากไร้ก็อาจจะต้องให้อัยการท่านช่วยขอทนายอาสาไปยื่นฟ้องให้หน่อย ยายจดเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยก็ได้ครับคุณยายจดเบอร์โทรศัพท์หน่อยได้ไหม
ฉันแบบ ค่ะ
อ่า
ค่ะอัยการของจังหวัดตราดนะคะ
อ่าจดเบอร์นะ
ค่ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหยิบ
อืม ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
มือติดมันจะสั่นหมดแล้วค่ะ
ในระหว่างที่รอยายอยู่
อ่าพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะคะศูนย์สามเก้า
ค่ะ ค่ะ สามเก้า
เดี๋ยว
เลขศูนย์ข้างหน้าก่อนยายครับศูนย์สามเก้าครับยาย
ศูนย์ด้วยนะคะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเก้าค่ะ
ครับ
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
สามศูนย์สี่ค่ะ
ค่ะ สามศูนย์สี่ค่ะ
อ่าทวนซิทวนที่ยายทวนนี้
ค่ะ
ทวนนี้ครับเบอร์
ครับศูนย์สามเก้าห้าหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สี่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวยายวางหูจากผมเสร็จปั๊บโทรไปพบท่านอัยการเลยบอกว่ายายมีปัญหาอย่างนี้นะครับยายก็เดือด
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ร้อนอยากให้อัยการช่วยยายหน่อยไกล่เกลี่ยถ้าไกล่เกลี่ยได้จบไม่จบก็ช่วยฟ้องให้ยายทีเป็นคดีมโนสาเร่เล็กๆน้อยๆช่วยยายด้วยยายลำบากยายกินเงินคนแก่อยู่อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาให้เขายืมไปมันเอาไปหมดเกลี้ยงเลยไม่จ่าย
ค่ะ กินเงิน ค่ะ
อืม
ค่ะมันเอาไปหมด
ร่วมสิบปีแล้วนะ
ค่ะ
เอานะยายนะสวัสดีครับ
แล้วมันก็ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
จ้าฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่องเลยแล้ว
ะ
ต่อไปอย่าให้เขายืมอีกอ่ะคนแก่นี่ฟังผมนิดหนึ่งนะพี่น้องคนเฒ่าคนแก่เนาะไอ้ประเภทว่า
พิการด้วยไง อืม ค่ะ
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 หนึ่งคนพิการสองคนแก่อย่าให้เขา
ค่ะ
ค่ะ
ยืม จะให้เขาก็ให้เขาไปเลยแต่อย่าให้ยืมเพราะไอ้พวกยืมส่วนใหญ่มันจะเบี้ยว
ก็ ก็หมายความ ค่ะ
เพราะมันเห็นว่าแก่แล้วไม่นาน
อืม
ค่ะ
สองพิการตามมันไม่ได้
ค่ะ
ใช
หลายครั้
่
ค่ะ
งที่โทรมาหาเราว่าฉันแก่แล้วฉันพิการแล้วพวกยืม
อืม
อ่า
ตังเบี้ยวไม่จ่าย
ขนาดมีสัญญานะเนี่ยเนาะ
อืม
ไม่ควร
อ่ามี
อืม
ไอ้คนไอ้ไอ้คนไอ้คนมือเท้าดีเนี่ยไม่ควรจะยืมคนแก่กับคนพิการนะ
สัญญาพร้อมเลยค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเราแก่แล้วพิการด้วยแล้วเนี่ยแล้วมันยังมายืมเราเนี่ยแสดงมันพิการกว่าเรา
นั่นนี่ก็ฉัน
ด้านความคิด
เออไม่งั้นก็ไม่ต้องให้มันยืมหรอกนะ
แมว
เนาะเรา
นะหมดแรงเลย
ถ้าให้เขาก็ให้อืม
เปล่า
จ้าเป็นกำลังใจให้คุณยายนะคะ
แล้วถ้าเราถามว่ามันก็มันก็เป็นคนดีเป็นคนขยันแต่พอมันยืมเงินเราไปแล้วมันเป็นอย่างนี้
เออ
เป็นลาย
เออ
โอ้
ต่าง
นั่นแหละ
นั่น
เออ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 
ก็
ค่ะคุณยาย
เอานะยายนะสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าขอบ
อืม
อ่า
ไอตอนจะยืมมันดีทุกคนแหละไม่มีใครเสียมาหรอก